สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก็จบลงไปแล้วอย่างสมบูรณ์นะครับ การแข่งขันรอบคัดเลือกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียหรือเอเชียนคัพรอบคัดเลือก ทีมชาติไทยของเราเมื่อวานนี้นะครับ ก็สามารถเอาชนะทีมชาติอินเดียไปได้ สามประตูต่อสอง อย่างสุดมันนะครับ เราตามหลังเขาสองครั้งแล้วเราก็สามารถกลับมาได้ด้วยหัวจิตหัวใจของน้องๆครับ ช้างศึกชุด ยู สิบเจ็ด ทีมนี้เนี่ย ผมบอกไว้เลยครับ สิ่งที่พิเศษสุดเนี่ยมันซ่อนอยู่ในทีมนี้แหละ เพียงแต่ว่ามันต้องผ่านการเจียระไนอีกนิดนึงครับ ยังมีความรู้สึกว่ายังเล่นไม่ค่อยเป็นทีม แล้วก็ ยังมี passion ที่ยังไม่นิ่งนะ ก็ตามปกติของวัยแหละครับ การที่ปล่อยให้น้องๆเล่นแบบนี้เนี่ย โค้ชเจเด็ดทำถูกต้องแล้วครับ ในตำรา Japan Way หรือหลักการฟุตบอลทั่วไปเนี่ย น้องๆในรุ่นอายุประมาณนี้ต้องปล่อยให้เล่นครับ เล่นให้เต็มที่ เล่นเพื่อเกิดความมั่นใจ เล่นให้เรียนรู้ชีวิตนี่แหละ จนกว่าเขาจะพบอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วเขาจะเป็นนักเตะชั้นยอด แต่สิ่งหนึ่งที่มันสร้างกันไม่ได้ก็คือ ดี เอ็น เอ เลือด นะครับ หัวใจเลือดนักสู้นี่แหละ ที่เรามีอยู่เต็มเปี่ยม และชั้นเชิงเทคนิคฟุตบอลที่เรามีอยู่เต็มเปี่ยมเช่นเดียวกันครับ ทีมชาติอื่นเขาอาจจะฝึกทางด้านฟิตเนส ทางด้านร่างกายฝึกในในตำรานะ แต่นะครับ ความเป็นนักเตะทีมชาติไทยหรือช้างศึกสายเลือดของเราเนี่ย ไม่มีทีมชาติไหนสร้างได้เหมือนเราหรอกครับ มันอยู่ในสายเลือดเหมือนกันกับนักเตะ ในย่านเปอร์เซียหรืออาหรับเนี่ย ทำไมเทคนิคนะครับ ของโค้ชเนี่ยมันจึงสู้เทคนิคของนักเตะเหล่านั้นไม่ได้ เพราะว่านักเตะในย่านอาหรับเปอร์เซียเนี่ยเทคนิคเขาเยี่ยมยอดมากครับ เขาติดตัวมาตั้งแต่เกิดจริงๆนะครับ เด็กไทยก็เหมือนกันครับ เรามีดีนะ เรามีดีสิ่งที่โค้ชเจเด็ดปล่อยให้เล่นเนี่ยโอเคเลยครับ นี่เป็นสิ่งที่ดี สำหรับนะครับผลสรุป สิบหก ทีมที่ผ่านเข้ารอบไปนะครับ ตอนนี้นะครับ ในโถที่หนึ่งนะ มีซาอุดิอาระเบีย ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ แล้วก็อุซเบกิสถานครับ สี่ทีม โถที่สองนะครับ มีทีมชาติอิหร่าน เยเมน ออสเตรเลีย แล้วก็ไทย ส่วนโถที่สามครับ อัฟกานิสถาน ทาจิกิสถาน จีน แล้วก็เวียดนาม โถที่สี่ครับ โถสุดท้าย อินโดนีเซีย โอมาน ยู เอ อี และเกาหลีเหนือ ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับ หลังจากที่เราแข่งเสร็จเนี่ย มันเกิดเหตุการณ์อะไรหลายสิ่งหลายอย่างเลย ทีมชาติไทยของเราโชคดีมากครับ ที่ลอยลำชนะสามแมตช์รวดนะ นะครับ เข้ารอบไปอย่างงดงามในในอันดับหนึ่งของของสายเนี่ย อินเดียเนี่ยน่าเห็นใจครับ อินเดียเป็นทีมที่มีมาตรฐานสูง ผมชอบทีมอินเดียทีมนี้มากนะครับ ในสายตาผมนะ ถึงจะเป็นคู่แข่งของเรา ถึงแม้ว่า นักเตะของเขาในยาดาบเนี่ยจะ ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ค่อนข้างที่จะก็อย่างว่าครับเด็กเด็กนะ มหาภารตะอรชุนเขาเป็นอย่างนั้นแหละ เขามีความสนุกสนานนะเขายิงประตูได้แล้วเขามาสนุกสนานอยู่หน้ากองเชียร์เรา อ่าก็ ก็เป็นไงบ้างล่ะครับ ครึ่งหลัง นักเตะไทยเราไม่ไม่เก็บไว้ครับ ไม่เอาแค่เสมอครับ ยิงชนะไปเลย อันนี้ก็น่าเห็นใจนะ ผมคิดว่าอินเดียทีมนี้มาตรฐานสูงนะ มีพัฒนาการได้อีกไกลเลยนะครับ ถ้าแฟนบอลอินเดียหรือสมาคมฟุตบอลอินเดียจะมาตำหนิโค้ชผมบอกไว้เลยครับ เก็บโค้ชคนนี้ไว้นานๆเลย อินเดียไปไกลแน่ครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่าหลายสิ่งหลายอย่างจะต้องขัดเกลาเหมือนทีมชาติเรานี่แหละ ไม่แตกต่างกันหรอกครับ เรากับอินเดียสูสีกันมาก ชนะกันเมื่อวานด้วยหัวใจด้วย passion จริงๆ และอย่างที่ผมบอกแล้วครับ มันอยู่ที่สมองของมันสมองของโค้ชนี่แหละ โค้ชจะเด็ดมีลาภแก้เกม แก้เกมในครึ่งหลัง แก้เกมในลักษณะสร้าง passion นะครับ สร้างวิธีคิด สร้างบางสิ่งบางอย่างให้กับเด็กในช่วงพักครึ่งเนี่ย แล้วก็มีการนะครับเสริมตัวผู้เล่นเข้ามาด้วยนะครับทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ผมบอกแล้วไงครับว่ามันจะชนะกันด้วยโค้ชนี่แหละ ผมบอกไว้แล้วครับว่าโค้ชจะเด็ดมีลาภเหนือกว่านะโค้ชอินเดียอยู่นิดหน่อย นะครับ แต่ในรูปแบบการเล่นต้องยอมรับนะ คือคือในในระบบการเล่นเขาเนี่ยไม่ได้แพ้เราเลย เพื่อเผลอเขาจะเหลื่อมกว่าเราด้วยนะ ระบบการเล่นของอินเดียเนี่ยเขาเล่นเป็นระบบมากกว่าเรา เพียงแต่ว่านักเตะเขาอ่ะ ที่มีความสามารถเฉพาะตัวในชั้นยอดเนี่ยมีครับสุดยอดเลยนักเตะเขาสามตัวแดนหน้านะ นะครับ เขามีแต่เขามีน้อยกว่าเรา เรามีนักเตะชั้นยอดมากกว่าเขา แต่เรายังไม่เล่นเป็นเล่นไม่เป็นทีมเท่าเขานะ ของเราเล่นเป็นทีมได้ถ้าเราตั้งใจจะเล่นนะ แต่เด็กเราเนี่ยยัง <laughs> ยังอยู่ในวัยโจวัยเก่านะ วัยขนาดนี้กำลังกำลังสนุกในการเล่นปล่อยให้เล่นครับ ปล่อยให้เล่น แต่ถ้าเมื่อไหร่นะน้องๆ ยู สิบเจ็ด ของเราตั้งใจจะเล่นเป็นทีมเมื่อไหร่ท่านจะเห็นนะฮะประตูสุดท้ายประตูก่อนสุดท้ายเนี่ย ได้มาจากทีมเวิร์คครับ ถ้าตั้งใจจะทำสักอย่างเนี่ยเด็กเราทำได้แน่นอนครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ก็เสียใจนะเสียใจกับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะ ผมมานั่งดูไฮไลท์แล้วผมก็รู้สึกอัปยศหดหู่ในหัวใจนะ มันเกิดขึ้นบ่อยครั้งเหลือเกินในฟุตบอลในย่านเอเชียเราเนี่ยโดยเฉพาะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นะครับ ทางสมาคมฟุตบอลนะครับของเอเชียเนี่ย นะครับทางอาเซียนเราเนี่ยนะครับเพื่อนบ้านเราอินโดนีเซียเนี่ย เกี่ยวกับการเล่นระหว่างทีมชาติอินโดนีเซีย ยู สิบเจ็ด กับทีมชาติออสเตรเลียในนัดสุดท้ายนี่แหละครับ ตั้งแต่นาทีที่ห้าสิบเป็นต้นไปเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ น่าอัปยศอดสู เป็นสิ่งที่แย่นะ ถึงแม้ว่าอะไรก็ตามแต่เนี่ยผมผิดหวังเรื่องอะไรครับ ผมนอกจากผมจะผิดหวังกับเพื่อนบ้านเราแล้วนะอินโดนีเซียเนี่ยผมยังผิดหวังกับ ทีมชาติที่มีมาตรฐานสูงในระดับสี่ของเอเชียอย่างออสเตรเลียด้วย ผมไม่นึกนะครับว่าออสเตรเลียจะทำแบบนี้ นะครับจริงๆแล้วผมเห็นใจทีมชาติอินเดียนะที่แพ้เราไปนะเห็นใจโค้ชเห็นใจผู้เล่นของเขาซึ่งซึ่งมีมาตรฐานควรจะเข้ารอบ เป็นฟุตบอลที่มีมาตรฐานมากกว่านักเตะที่เตะกันแบบอัปยศ อัปยศหดหู่นะ เล่นเกมในลักษณะดึงเกมเพื่อที่จะเสมอเข้ารอบด้วยกันเนี่ย เพื่อนๆหลายคนอาจจะบอกว่า ทีมชาติไทยเราก็เคยทำเมื่อในอดีตกับเวียดนามไงที่ทำให้อินโดตกรอบ หลายๆทีมก็ทำกันมันเป็นเรื่องน่า มันเป็นเรื่องน่ายกย่องเลยครับ ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องน่ายกย่องเลยนะ เกมกีฬากับเรื่องแบบนี้มันอยู่ตรงข้ามโดยสิ้นเชิง อินโดนีเซียปีนี้ทำผิดมาเยอะแล้วนะผมบอกแค่นั้นแหละ อินโดนีเซียทำผิดมาเยอะแล้วและวันนี้ยังไม่ถอยหลังกลับ ผมบอกไว้เลยครับมิตินี้ มันจะทำลายเกมกีฬาในประเทศของท่านนะ แล้วมันจะทำลายทัวร์นาเมนต์หลักด้วย ถ้าเกิดทาง เอ เอฟ ซี หรือ ฟีฟ่า เนี่ยไม่ดูแลเรื่องนี้นะ ฟุตบอลเนี่ยจะหมดสิ้นมนต์ขลังไปในไม่ช้า นะครับสิ่งเหล่านี้แหละครับเป็นสิ่งที่ผมเห็นนะมีการเล่นเพื่อจะเข้ารอบด้วยกันนะ ทำให้ทีมอื่นๆเขามีผลกระทบไปด้วย ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ ผมรู้สึกแย่นะ ผมไม่อยากจะเห็นเพื่อนบ้านเราอย่างอินโดประสบความสำเร็จในมิติแบบนี้นะ นะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเนี่ยมันมันก็แย่พอแล้ว แล้วยังมาเจอกับทีมเยาวชนอีก ตรงนี้ก็ช่างมันเถอะครับปล่อยวาง โฟกัสที่ตัวเราดีกว่าผมคิดอย่างนี้นะแต่สิ่งที่เราเห็นในที่ผมมาพูดเพื่อจะเป็นอุทาหรณ์นะ เป็น case study ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย เดี๋ยวมันจะครบวงจรเมื่อเมื่อระบบฟุตบอลมันมันแย่ลง นะครับถ้าจะบอกว่าการเอาเปรียบในเชิงแบบนี้แล้วต่อไปเนี่ยมันจะทำให้เรามีโอกาสและทำให้ฟุตบอลในประเทศของเราดีขึ้น การอะไรก็ตามแต่ครับที่ได้มาด้วยการที่ไม่ไม่สุจริตเนี่ย ภาษาบ้านผมเรียกว่าการโกงเนี่ย มันไม่เจริญรุ่งเรืองหรอกครับ บั้นปลายมันคือความหายนะครับผมพูดแค่นั้นแหละ และผมเสียใจที่สุดนะฟุตบอลในระดับสูงอย่างออสเตรเลียมาเล่นแบบนี้เล่นด้วยกับเขาเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ผมผิดหวังมากนะครับผมหมดความเคารพทีมชาติ ออสเตรเลียไปเลยครับตอนนี้ผมบอกตรงกันนะผมไม่มีความเคารพให้กับทีมชาติ ชุดอ่า ยู สิบเจ็ด ของออสเตรเลียเลยโดยเฉพาะผู้ทำทีมนะ ผมผมหมดความเคารพแล้ว แล้วผมก็รู้สึกว่าเพื่อนบ้านเราเนี่ย นะครับถึงแม้ว่าผมผมจะรักเพื่อนบ้านเรานะครับผมพูดตลอดมานะอีริกโทเฮียเงี้ยผมรู้ว่าเขารักฟุตบอลนะ แต่ตอนนี้ในใจผมรู้สึกรังเกียจแล้วครับรู้สึกแย่แล้ว กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ไปโกรธไปเกลียดเขานะแต่มันมีความรู้สึกว่าไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวไม่อยากจะวุ่นวายกับกับทีมเหล่านี้เลย นะครับโชคดี ที่ทีมชาติไทยเรามาโดย passion เข้ามาอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม ในระยะหลังที่เราพัฒนาทีมมาตามรูปแบบสากลนะ ตามระบบ Japan Way นะ ตั้งแต่มาดามแป้งขึ้นมาดำรงตำแหน่งเราไม่เคยกระทำเรื่องแบบนี้ครับ เราคือทีมที่มีสปิริตและแฟร์เพลย์ เรามาถูกทางทุกอย่างเลยครับและสิ่งนี้แหละมันจะเกื้อหนุนให้เรานะครับสามารถเจริญเติบโตขึ้นไปได้อย่างถาวร และมันจะส่งผลบวกกับสังคมเราด้วย ส่งผลดีกับเยาวชนเราด้วยนะครับ ตอนแรกนะผมต้องสารภาพกับเพื่อนเลย ช่วงแรกๆผมก็รู้สึกเหมือนกันว่าจะไปดูทำไมบอลเยาวชนก็รู้ว่ามันสำคัญนะในระบบ Japan Way แต่นะครับฟุตบอลเยาวชนเนี่ย ถึงจะไปบอลโลกได้ก็ยังไม่มีสีสันเท่ากับทีมชาติไทยชุดใหญ่ แต่จริงๆแล้วผมต้อง ขอ กราบขอโทษจริงครับเรื่องนี้ว่าผมพูดผิดไปจริง นะครับบอลเยาวชนเราต้องให้ความสำคัญอย่างยิ่งครับมีเพื่อนมาคอมเมนต์ว่าทีวีสื่อหลักต่างๆนะที่ออกเป็นฟรีทีวีของเราเนี่ย นะครับมีการพูดถึงบอลนอกนะครับบอลลีกต่างๆฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฟุตบอลลีกใหญ่ๆ แล้วก็พูดถึงฟุตบอลอย่างอื่น แต่ฟุตบอลทีมชาติไทยชุด ยู สิบเจ็ด ที่แข่งในประเทศเราแท้ๆนะครับแข่งที่ชลบุรีแท้ๆไม่พูดถึงนะ มันก็เป็นมิติเดียวกันกับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเรานี่แหละครับคือ ถ้าท่านนั่งอยู่ในตำแหน่งที่ท่านดูแลเรื่องแบบนี้นะ ถ้าท่านยังตามตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ทันเนี่ยผมคิดว่ามันแย่แล้วนะครับเพราะว่ามิติฟุตบอลไทยตอนนี้เจริญเติบโตพัฒนาขึ้นมาตามระบบครับ และสิ่งนี้มันเป็นเหมือนเพชรเม็ดงามเลยนะคุณค่ากับสังคมเรามากเลยเพราะว่าเราสร้างทีมมาด้วยสปิริต เราสร้างเยาวชนเราสร้างโค้ช นะครับเราเสียสละ อันนี้ผมพูดถึงสมาคมฟุตบอลนะ แล้วเราก็สร้างทีมขึ้นมาด้วยนักเตะที่มีสปิริตทั้งทีม เราน่าภาคภูมิใจอย่างยิ่งนะครับนักเตะ ยู สิบเจ็ด เราเป็นเด็กไทยล้วนๆครับ แทบจะทั้งทีม เราสามารถเล่นได้ขนาดนี้ แต่สิ่งที่ปรากฏต่อสายตาเมื่อวานนี้นะเราอาจจะมีข้อผิดพลาดอยู่บ้าง แต่ผมพูดถึงหัวใจและเทคนิคของเด็ก เด็กกลุ่มนี้นะ ถ้าปล่อยไปอีกสักระยะหนึ่งให้เขาอิ่มตัวกับความสนุกของเขาอะ แล้วถ้าเกิดโค้ชจเด็ดมีลาภนะครับ ยอมเปิดใจนะ ใช้เทคนิคขั้นสูงขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง คล้ายๆกับอิชิทำเนี่ย ถ้าโค้ชจเด็ดมีลาภใช้เทคนิคแบบอิชิอีกนิดนึง เกี่ยวกับแนวรับเกี่ยวกับการเล่นเสริมเข้ามานะครับ ความจริงแล้วโค้ชจเด็ดมีลาภก็เป็นยอดโค้ชอยู่แล้ว ผมถึงบอกว่าโค้ชไทยมีประเด็นอยู่นิดนึง ประเด็นนั่นคือมันจะไปสุดอยู่ตรงจุดใดจุดหนึ่งแล้วมันขึ้นไปต่อไม่ได้ เหมือนยุคซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเหมือนยุคของพี่ตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนนะ เก่งครับโค้ชไทยไม่แพ้โค้ชใดในโลก นะมีศิลปะขั้นสูงด้วยในการโค้ชแต่มันยังติดอยู่นิดนึงอ่ะ ที่มันทะลุขึ้นมายังไม่ได้แต่โค้ชอย่างมาซาทาอิชิเขาทะลุขึ้นได้เหมือนทีมชาติอ่าเหมือนประเทศไทยผลิตรถยนต์ยังไม่ได้นะ ผลิตอุตสาหกรรมหนักยังไม่ได้อย่างเขานะพัฒนาเศรษฐกิจขึ้นไปท็อประดับโลกอย่างเขายังไม่ได้แต่ญี่ปุ่นก็ทำได้เขามีทริคครับ เขามีเคล็ดลับครับ เขามีบางสิ่งบางอย่างที่เขาทำได้ เราจะต้องเปิดใจแล้วพูดได้ง่ายว่าถ้าเกิดเราเป็นอาชายหนุ่มนะที่ใส่กางเกงยีนรีวายนะ มีมาดเท่นะครับเราเราเก๋าเราเจ๋งมาตลอดชีวิตนะ แต่บางครั้งเราเดินเข้าไปในบางสถานที่ที่กำลังเปิดเพลงแทร็ปนะครับหรือว่าเปิดเพลง บางอย่างนะอาจจะเป็นเพลงแทงโก้ <laughs> หรือเพลงอะไรก็ตามแต่นะเราต้องหัดเต้นบ้างครับ นะครับ เราต้องหัดโค้ชเด็ดมีลาภ ต้อง โยกย้ายสายสะโพกบ้างนะครับ มีการโยกย้ายสายสะโพกนะครับต้องปรับนิดนึงปรับเพื่อจะให้ทีมชาติไทยเราเนี่ย ขึ้นไปสู่ระดับเอเชียได้ เราจะเก๋าอยู่ตรงนั้นไม่ได้นะครับเราจะอยู่ตรงเดิมไม่ได้นะตรงนี้คือเทคนิคจริงๆครับ ในการที่เราจะจะทำอะไรบางอย่างบาง บางทีนะบางทีเนี่ย คนไทยเราเป็นอย่างหนึ่งนะฮะเป็นแบบหนึ่งนะ คือคือเราเชื่อมั่นในสิ่งที่เราเป็นนะ นะครับว่าเออแบบนี้แหละมันถูกต้องแล้วไอ้แบบนี้ที่ทำไปมันเหมือนเด็กๆเราไม่ทำหรอกแบบเด็กๆเราลองละลายความคิดนั้นดู นะครับลองลองทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำดู แล้วบางสิ่งบางอย่างมันจะพาให้เราก้าวไปขึ้นขึ้นไปอีกระดับหนึ่งได้ นะครับ อย่างผมเนี่ยเอายกตัวอย่างยกตัวอย่างเช่นเลย อย่างผมเนี่ยเขียนวรรณกรรมอยู่ดีนะ นะครับมาพูดพูดกันตรงไปตรงมาผมออกหนังสือมาห้าหกเล่มแล้ว นะครับผมเขียนงานวรรณกรรม ปกติแล้วนักเขียนในประเทศไทยเนี่ยเขาจะเงียบเขาจะไม่พูด นะครับเขาจะเขาจะอยู่ในป่าเขาจะเป็นแบบอุดมการณ์เขาจะปรัชญาสูงส่ง แต่วันที่ผมมาทำ YouTube เนี่ย ผมรู้สึกว่าเอ๊ะผมมาพูดใน YouTube พูดเรื่องกีฬาก็ได้นะพูดเรื่องบันเทิงก็ได้ พูดเรื่องอะไรก็ได้แต่ถ้ามันเป็นประโยชน์กับสังคมมันก็ไม่แตกต่างจากงานวรรณกรรมดีๆ แล้วเรายังมีเวลาไปเขียนงานวรรณกรรมเราหรือทำงานหน้าที่การงานของเราได้ มันไม่แตกต่าง ฟุตบอลไทยเนี่ยเราเก่งอยู่แล้ว วัฒนธรรมไทยพื้นถิ่นเราเก่งอยู่แล้วครับ คนไทยเป็นคนที่มีวุฒิภาวะในส่วนที่มีจิตใจที่ดีงามมาก แต่นะครับทำไงล่ะครับทีมชาติไทยเราจะจะจะสามารถไปอีกในจุดหนึ่งได้บางทีเรามองญี่ปุ่นว่าเด็กๆเหลือเกินในญี่ปุ่นมันตลกนะ ต่อยมวยไม่เก่งนะโดนกระทบจะตายก็ยังไม่ยอมล้มและยังไม่ยอมแพ้ อ่าก็ก็ยังเป็นญี่ปุ่นอยู่ มวยไทยไปไปเตะนักมวยญี่ปุ่นล้มลุกคลุกคลานนักมวยญี่ปุ่นยังสู้ แล้วเป็นยังไงครับทุกวันนี้นักมวยญี่ปุ่นชั้นยอดผลิตออกมามากมายเลย เพราะว่าเขาไม่อายอ่ะเพราะว่าเขาไม่สนใจเรื่องแบบนี้ เขาหาช่องหาจุดจนได้ที่เขาจะสามารถทะลุขึ้นสู่จุดประสงค์ นี่คือ Japan Way นี่คือสิ่งที่เราต้องไป way นี้เราต้องทำลาย passion เดิมเราที่มันมีขีดจำกัดของโค้ชไทยนะของนักเตะไทย ทำลายขีดจำกัดตรงนี้ออกให้หมดครับเพื่อที่จะทะลุขึ้นมาอีกแดนหนึ่งมิติหนึ่งอะนะครับหวังว่าคงจะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูด ผมเองทำลายมิติผมมาทำ YouTube เนี่ยแล้วผมไม่สนใจด้วยนี่คือสาเหตุที่ผมไม่เอาใบหน้าผมบอกผมไม่อยากเป็นเน็ตไอดอลไม่เป็นไม่เป็นอยากเป็นอะไรทั้งสิ้นนะ ไอ้เรื่องความดังอ่ะที่จริงอะผมผมก็มีความรู้สึกดีของผมอยู่แล้วนะ ผมไม่ต้องการมาดังในอินเทอร์เน็ตแต่ผมต้องการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ผมมีความสุขในการทำ คือนะครับเกี่ยวกับเรื่องมิติต่างๆที่ ผมจะมาถ่ายทอดนะเท่าที่ผมทำได้ในช่อง YouTube นะครับ นี่เองครับเป็นสิ่งที่ผมบอกว่านะ ทีมชาติไทยชุดชุด ยู สิบเจ็ด ของเราเนี่ย มีดีเป็นทองคำอะไรในตัวเขาเลยนะ มันอยู่ที่เราปล่อยเด็กๆไปแล้วก็ให้ให้เล่นเต็มที่ไปก่อน อาจจะเล่นไม่เป็นทีม แต่ถ้าครับ ถ้าเกิดวันใดที่น้องๆเหล่านี้เอาจริงเอาจังและโค้ชเราเนี่ย สามารถพัฒนาเทคนิคได้ได้ถึงจุดสุดยอดจริงๆอ่ะ ผมคิดว่านะเอเชียคัพครั้งนี้จะเป็นด่านพิสูจน์นะครับ ผลผลิตของไทยแลนด์อย่างเต็มที่เลยเนี่ย ยู สิบเจ็ด เนี่ย Thailand way เลยนะครับ Thailand way เลยทำไงครับทีมชาติไทยชุดใหญ่ของอิชิเนี่ยถึงรับได้แน่นขนาดนั้นนะ ทีมไหนก็เจาะไม่ได้นะ ในเอเชีย ลองดูสิครับ ลองมี passion แบบนี้ดู นะครับ มันอาจจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ แล้วส่วนผู้หลักผู้ใหญ่นะ ไม่ว่าจะอยู่ในสื่อฟรีทีวีในรัฐบาลอะไรก็ตามแต่นะครับ คือผมว่านะ มันมันมันดูเหมือน เหมือนท่านกำลังตกยุคตกสมัยเลยนะ ที่ท่านไม่รู้ว่าวงการฟุตบอลเราเป็นยังไงตอนนี้นะครับ ผมคิดว่าควรจะให้คนที่มีความรู้ความสามารถด้านนี้จริงๆอะ ไปบริหารจัดการ เพราะมันจะดีกับองค์กรของท่านนะครับ ดีต่อชื่อเสียง ดีต่อฐานเสียงนะ แล้วมันจะดีต่อฟรีทีวีทุกช่องด้วยที่มันกำลังซบเซา นะครับ ไม่อยากจะดินมาบ่นนะครับว่าทุกวันนี้ฟรีทีวีสู้อินเทอร์เน็ตไม่ได้สู้ YouTube ไม่ได้ จะไปสู้ได้ไงนะครับ ในเมื่อในเมื่อท่านไม่ยอมพัฒนา อ่ามันมันมีแต่เรื่องดราม่ามันมีแต่เรื่องนินทาว่าร้ายกัน มันมีแต่เรื่องที่มันไม่เป็นสาระอยู่ในช่องฟรีทีวี ใครเขาจะไปดูครับ แล้วผมไม่เชื่อนะว่าสิ่งที่มันเป็นสาระสิ่งที่มันถูกต้องอ่ะ มันจะหมดไปจากสังคมไทยมันไม่มีทางครับ มันจะต้องยังอยู่และเจริญต่อไป ฟุตบอลไทยก็เช่นเดียวกันครับ ตอนนี้ขาขึ้นครับ ขาขึ้นและต้องการการดูแลการช่วยเหลือกันอย่างยิ่งครับในสังคมไทย โดยเฉพาะครอบครัวฟุตบอลไทยครับ ต้องร่วมมือและช่วยกันสร้างสรรค์ในสิ่งที่ดี สิ่งที่ผมพูดไปเนี่ย ถ้ามันไปกระทบกระเทือนใครผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ไม่ได้เจตนา แต่จะเป็นต้องพูดครับ สิ่งที่ผมปรารถนาที่สุด และอยากให้เพื่อนๆปรารถนาเหมือนผมคือ รักสามัคคี มองในมุมดีและไปอย่างสุภาพบุรุษครับ ตรงนี้แหละคือหัวใจของการกีฬา Japan Way จะต้องเปลี่ยนให้เป็น Thailand Way ให้ได้ ยู สิบเจ็ด ทีมนี้นะครับ บทสรุปเลยนะครับ ปล่อยไปอีกสักระยะหนึ่ง โค้ชเจเด็ดมีลาภผมเชื่อมั่นในตัวตัวโค้ชคนนี้นะ ผมคิดว่า โค้ชเจเด็ดมีลาภท่านจะต้องทำบางสิ่งบางอย่างที่เป็นประวัติศาสตร์ของทีมชาติไทยในรุ่น ยู สิบเจ็ด ได้ในปีหน้าแน่นอนครับ
กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกระตองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่ากว่าก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าจะอย่างไรครอบครัวฟุตบอลไทย ร่วมใจ ช่วยเชียร์ กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกับกองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลไกลกว่าก้าวไปข้างหน้ามาไม่ว่าจะอย่างไร ครอบครัวฟุตบอลไทยร่วมใจ ช่วยเชียร์ รวยเชียร์